สวัสดีครับ มีเหตุการณ์เอ่อน่าสะเทือนใจเกิดขึ้นใจกลางแมนฮัตตันเลยนะครับที่นิวยอร์ก
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องใหญ่มาก มีผู้เสียชีวิตหลายคนเลยรวมถึงตำรวจด้วย
ครับ วันนี้เราจะมาเออลองไล่เรียงข้อมูลล่าสุดกันหน่อยนะครับ จากข่าวจากเจ้าหน้าที่ว่าลำดับเหตุการณ์มันเป็นยังไง แล้วก็มีคำถามอะไรที่ตอนนี้เขากำลังหาคำตอบกันอยู่
ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยพื้นที่ตรง Park Avenue แถวแถว Grand Central ก็ยังวุ่นวายอยู่นะคะ เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่เลย
ครับผม
ตึกที่เกิดเหตุนี่ก็แบบว่าเป็นที่ตั้งของบริษัทใหญ่ๆ ทั้ง เอ็น เอฟ แอล Blackstone เค พี เอ็ม จี อะไรอย่างนี้ด้วย
อือหือสำคัญเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ มันเลยทำให้คำถามที่ว่าทำไมต้องเป็นที่นี่มันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก
ภาพที่เราเห็นตามข่าวก็ดูตึงเครียดมากนะครับ เจ้าหน้าที่อาวุธครบมือเข้าไปเคลียร์ทีละชั้นเลย
ค่ะ บรรยากาศคงน่ากลัวมากจริง ๆ ตอนนี้ที่ยืนยันแล้วคือเสียชีวิต สี่ คนนะคะ หนึ่งในนั้นเป็นตำรวจ เอ็น วาย พี ดี
แล้วตัวผู้ก่อเหตุอะครับ
ผู้ก่อเหตุเอ่อเชื่อว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเหมือนกันค่ะ คาดว่าเป็นการทำร้ายตัวเอง ว่าการปะทะกันระหว่างตำรวจนายเนี้ยกับผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะช่วยหยุดยั้งไม่ให้เรื่องมันเอ่อเลวร้ายไปกว่านี้ได้
เหมือนเป็นการสกัดกั้นไว้ก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ อาจจะช่วยชีวิตคนอื่นไว้ได้เยอะเลย เป็นการเสียสละที่สำคัญมากจริง
พอเรารู้เรื่องความสูญเสียแล้วเนี่ยคำถามหลักเลยก็คือ ใครเป็นคนทำและทำไม
ๆ ค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นตอนนี้คือเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดินทางมาจากลาสเวกัส แต่ว่าจริง ๆ เกิดที่ฮาวาย
มาจากเวกัสเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่แบบว่าน่าประหลาดใจนิดหน่อยก็คือ เขามีใบอนุญาตเป็นนักสืบเอกชน แล้วก็มีใบอนุญาตพกปืนแบบซ่อนเร้นด้วย ซึ่งได้มาจากทางเวกัส
อ้าว มีใบอนุญาตถูกต้อง
จากรัฐเนวาดาค่ะ แต่กลับเอามันมาก่อเหตุที่นิวยอร์กเนี่ยสิคะเอ่อความท้าทายในการตรวจสอบเหมือนกันนะคะ คือมีใบอนุญาตจากรัฐหนึ่งแต่อีกรัฐหนึ่งอาจจะไม่รู้หรือติดตามได้ยาก โดยเฉพาะถ้าเดินทางด้วยรถยนต์แบบนี้
ใช่ การขับรถมันเลี่ยงการตรวจสอบแบบสนามบินได้เยอะเลย
ค่ะ แล้วภาพที่เห็นว่าเขาถือปืนยาวเดินเข้าตึกไปเลยตอนกลางวันแสกๆนี่ก็น่าตกใจมากเหมือนกันนะคะ เรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยก็น่าจะต้องมีการทบทวนกัน
ตอนนี้ที่ตำรวจกับ เอฟ บี ไอ เขาพุ่งเป้าเลยก็น่าจะเป็นเรื่องแรงจูงใจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือคำถามใหญ่สุดเลย ทำไมต้องเป็นตึกนี้ มีความเชื่อมโยงอะไรกับใครหรือองค์กรไหนในตึกหรือเปล่า
เห็นว่า เอ็น เอฟ แอล ก็อยู่ในตึกนั้นด้วย แต่
ใช่ค่ะ แต่ชั้นที่เขาพุ่งเป้าไปเนี่ย กลับไม่ใช่ชั้นของ เอ็น เอฟ แอล นะคะ มันเลยยิ่งทำให้งงก็ไปอีกว่าตกลงเป้าหมายคืออะไรกันแน่
อาจจะไม่เกี่ยวกับ เอ็น เอฟ แอล โดยตรง
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับบริษัทอื่น หรืออาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆที่เรายังไม่รู้เลยก็ได้
การที่เขาขับรถจากเวกัสมานิวยอร์กนี่มันก็ดูเหมือนมีการเตรียมการมาระดับหนึ่งเลยนะ
ชัดเจนเลยค่ะว่าไม่ใช่การตัดสินใจแบบปุบปับแน่ๆ ตำรวจก็คงต้องไปขุดคุ้ยประวัติส่วนตัว ดูโซเชียลมีเดีย เส้นทางการเดินทางอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลย
เห็นว่ามีข้อมูลว่าเขาเคยสนใจฟุตบอลด้วย แต่การที่ไม่ได้ไปชั้น เอ็น เอฟ แอล มันก็
ใช่ค่ะ มันทำให้แรงจูงใจมันดูซับซ้อนกว่าแค่เรื่องนั้น อาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นตอนนี้
การปะติดปะต่อเรื่องทั้งหมดนี่สำคัญมากเลยนะครับ การมีใบอนุญาตจากรัฐหนึ่งแต่มาลงมืออีกรัฐหนึ่ง มันอาจจะชี้ว่ามีอะไรบางอย่างกดดัน หรือมีการเปลี่ยนแปลงทางความคิดก่อนลงมือหรือเปล่า
ค่ะ คือตอนนี้การสืบสวนก็คงต้องเข้มข้นมาก ๆ เพื่อตอบคำถามว่าทำไม แล้วก็หาความเชื่อมโยงทุกอย่างที่เป็นไปได้
ครับ แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันมีสัญญาณเตือนอะไรก่อนหน้านี้ที่อาจจะถูกมองข้ามไปหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ ทั้งเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวแล้วก็เรื่องระบบการควบคุมอาวุธข้ามรัฐด้วยนะคะ
ครับผม เรื่องนี้มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถขับรถข้ามรัฐ พร้อมปืน มีใบอนุญาตจากรัฐต้นทาง แล้วมาก่อเหตุรุนแรงในตึกสำคัญกลางเมืองใหญ่แบบนี้ได้
ค่ะ มันสะท้อนความท้าทายจริง ๆ
ใช่ครับ มันเป็นความท้าทายในการป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ในปัจจุบันจริง ๆ นะครับ แล้วเราจะมีบทเรียนอะไรจากเรื่องนี้เพื่อทำให้สังคมเราปลอดภัยขึ้นได้บ้างในอนาคต อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ